ในลักษณะของพื้นที่ตรงจุดนี้นะเพื่อนๆนะครับ311 ตารางวาเนี่ยนอกจากผมปลูกมะม่วงแล้วปลูกต้นมัลเบอรี่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆทราบไหมว่าผมจะปลูกอะไร ลองคอมเมนต์มาดูที่ว่าเพื่อนๆทายถูกไหม สำหรับพื้นที่ที่เราไม่มีน้ำแห้งแล้งเราจะปลูกอะไรนะครับอันนี้คืออยากจะให้พี่น้องลองเดามาดูหน่อยสิว่าจะเดาถูกไหมว่าผมจะปลูกอะไรเอาละเอาพี่น้องเดามาแล้วโอ้ยถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับไม่เป็นไรต้นไม้ต้นต่อไปที่ผมจะปลูกก็คือสะเดาเห็นไหม สะเดาเนี่ยนะครับ สะเดาตัวนี้เนี่ยเป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมนะครับเรียกว่าสะเดาพันธุ์ขาวผ่องนะครับแล้วสะเดาตรงนี้เนี่ยวิธีการปลูกง่ายนิดเดียว คือมันไม่ชอบน้ำ <laughs> โอ้โหแหมมันโดนใจผมเลยนะปลูกสะเดาที่มันไม่ชอบน้ำนี่นะครับเพราะเรามีปัญหาเรื่องการที่จะมาลดน้ำไงใช่ไหมเราก็ต้องปลูกพืชที่ไม่มีความต้องการในการใช้น้ำมากสะเดาเนี่ยจึงเป็นคำตอบแล้วที่สำคัญเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะเพื่อนๆดูนะครับพื้นที่นี้เป็นดินดำเห็นไหม ดินดำเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเอาดินมาถมเห็นไหมมันไม่ใช่หน้าดินเพราะฉะนั้นปัญหาของดินดำเนี่ยก็คือมันไม่มีแร่ธาตุ <laughs> พอไม่มีแร่ธาตุแล้วเนี่ยโอ้โหสะเดาเนี่ยนะครับพันธุ์ขาวผ่องเนี่ยเป็นที่ออกนอกฤดูกาลแล้วก็มันสามารถทนแล้งได้เป็นอย่างดีถ้าน้ำเยอะเนี่ยมันจะตายนะครับ <laughs> อันนี้ สะเดาพันธุ์ขาวผ่องนะแล้วดินเนี่ยไม่จำเป็นนะครับดินยิ่งไม่มีปุ๋ยไม่มีแร่ธาตุไม่มีปัญหาครับมันจะแตกดอกให้เราได้กินยอดสะเดาเป็นอย่างดีนะครับนี่คือคุณสมบัติดีสำหรับสะเดาส่วนอีกอันหนึ่งเอ้าแล้วเราจะฟื้นฟูดินตรงนี้ฟื้นฟูได้ยังไงอ่ะดินไม่มีแร่ธาตุอ่ะแล้วจะไปปลูกอะไรให้มันขึ้นโอ้โหเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับมันมีพืชอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้ดินของเรานี่ดีขึ้นทันทีเขาเรียกว่าปอเทืองครับโอ้โห ปอเทืองเพื่อนๆเคยได้ยินไหมที่มันเป็นดอกสีเหลืองๆสวยงามไง ตรงนี้แหละมันจะมีรากของมันเนี่ยจะดึงไนโตรเจนเข้ามาได้แล้วก็เราสามารถเอามันมาเป็นปุ๋ยได้เลยอันเนี้ยเป็นการปกคลุมดินเพื่อป้องกันไม่ให้หญ้ามันขึ้นแล้วก็ปรับปรุงคุณสมบัติของดินให้ดีขึ้นด้วยอันนี้โอ้โห แล้วปอเทืองเนี่ยไม่ชอบน้ำอีกต่างหากโอ้โห นี่เห็นไหมครับถ้าเราสามารถเลือก พืชที่มันเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของเราเนี่ยอันนี้มันก็จะตอบโจทย์เลยครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่311 ตารางวาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามมาชมนะครับผมก็จะขุดดินในการที่จะปลูกเราก็มีใบก้ามปูรองพื้นแล้วนะครับแล้วเราก็เอาดินเนี่ยมากบทับได้เลยเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเพื่อให้ดินตัวนี้ซึ่งมันไม่มีแร่ธาตุเนี่ยนะแต่เราใส่ใบก้ามปูลงไปข้างล่างแล้วเห็นไหมแล้วในที่สุดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่คือต้นมะม่วงนะที่ผมตัดยอดออกอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเพราะว่าเราไม่สามารถปล่อยให้มันมีใบถ้าเราปล่อยให้มันมีใบปั๊บมันจะคายน้ำไงคายน้ำมันก็ไม่แตกยอดดังนั้นเนี่ยเราตัดมันเลยการตัดแบบนี้ก็เหมือนกับการทำสาวต้นมะม่วงนั่นเองเพราะมะม่วงเนี่ยเราปลูกมาร่วม3 ปีโอ้โหรากยาวลึกเลยเราตัดมันทิ้งไม่ต้องเสียดายแล้วเดี๋ยวมันจะแตกยอดมาเองครับเนี่ยแล้วแตกไวแต่ถ้าเราไม่ตัดทิ้งนะมันจะแตกช้าครับเพราะว่ามันคายน้ำไปตลอดแล้วโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนี้มันไม่มีน้ำที่จะลดเลยครับอาศัยเทวดาซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของเข้าพรรษาเนี่ยฝนมันจะค่อนข้างตกบ่อยแล้วมีประโยชน์ที่เราจะลงทุนปลูกมะม่วงตรงนี้นะครับเห็นไหมตอนนี้เราจะสังเกตยังไม่มีใบนะครับเป็นด้วนๆเลยผมปลูกไปแล้วทั้งแถวเลยเนี่ยทั้งแถวเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เราปลูกเป็นแนวยาวสวยเลยแล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยพอมันแตกยอดปั๊บนี่นะครับเราก็ต้องใช้น้ำส้มควันไม้นะครับมาฉีดไอ้ที่ใบอ่อนๆไม่งั้นแล้วเนี่ยพวกแมลงมันจะมากัดกินใบอ่อนของมะม่วงของเรานะเราก็ต้องใช้น้ำส้มควันไม้เนี่ยมาฉีดพอพวกแมลงมันเห็นได้กลิ่นเปรี้ยวๆมันก็จะไม่เข้าแล้วอันนี้ก็เพื่อทำให้มะม่วงของเราเนี่ยสามารถเติบโตได้นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงจุดนี้นะครับหลังจากที่ผมเตรียมเรียบร้อยผมก็จะลงปอเทืองโอ้โหตอนนี้แหละเพื่อนๆยังกันแดนเนรมิตเลยนะครับเพราะมันสวยมากปอเทืองเนี่ยดอกเหลืองๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามมาชมนะครับทุ่งปอเทืองโอ้โหที่อยู่นนทบุรีใกล้กรุงเทพแล้วมาถ่ายรูปได้เลยโอ้โหตอนนี้เพื่อนๆจะตะลึงเอ๊ะที่นนทบุรีมีปอเทืองด้วยเหรอ <laughs> โอ้โหนี่ผมถึงบอกว่าเราทำเกษตรนะครับด้วยเกษตรแบบพอเพียงตามพระราชดำรัสของในหลวงร.9แล้วเราไม่ปลูกต้นไม้อย่างเดียวเราปลูกเป็นพืชสวนผสมมีทั้งมะม่วง มีต้นมัลเบอรี่ มีทั้งต้นสะเดาโอ้โหเรียกว่างานนี้นะครับนอกจากมีความสุขแล้วยังมีรายได้ต่างหากครับเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามนะครับผมจะค่อยๆอัปเดตในคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้ชมกันถึงความคืบหน้าของพื้นที่ตรงจุดนี้ว่ามันมีความคืบหน้าอย่างไรหลังจากที่เราได้ปรับสภาพพื้นดินแล้วเราจะต้องไปแจ้งที่อบต.บ้านใหม่ว่าณปัจจุบันนี้เราได้ทำการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เกษตรแล้วเพื่อที่เขาจะได้ปรับจากการเสียภาษี 0.6% เนี่ยมาเป็น 0.01% เพราะเป็นพื้นที่ที่เราทำเกษตรนะครับ